สามารถที่จะตั้งคำถามได้ ในวันนี้ เราเรียนระดับ 13 13 บวก 1 มันเป็นการเรียนรู้เพื่อที่เราจะ ฝึกสมาธิ ด้วย พลังแสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เป็นพลังทางจิตวิญญาณ ที่ มนุษย์เรา ไม่ใช่เฉพาะ วิชาพลังจักรวาล แต่เป็นทุก ศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับทางจิตวิญญาณ สามารถที่จะรับรู้ สามารถที่จะ ฝึกฝนได้ เพียงแต่ว่า แต่ละศาสตร์มีวิธีการ มีแนวทาง ที่ แตกต่างกันไป นั่นคือสิ่งที่ ผู้เรียนพลังจักรวาล ตั้งแต่ระดับ 13 บวกบวกนี้เป็นต้นไป ต่อไปนี้ ทุกวิธีการสมาธิอย่างอื่น เราไว้กับระดับอื่น แต่ระดับ 13 บวกบวกนี้ เราจะเริ่มฝึกสมาธิด้วยพลังแสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเท่านั้น ส่วนฝึกอย่างอื่น ท่านอยากฝึกก็ฝึกก็ไม่ห้ามอะไร แต่ เมื่อท่านมีรถยนต์แล้ว ท่านยังไปนั่งจักรยานทำไม ท่านก็ต้องนั่งรถยนต์ตลอดไปดีกว่าไหม ความสามารถที่เราจะมีนี้ ถ้าท่านยิ่งฝึก เวลาท่านก็เท่าเดิมแต่ ท่าน ฝึกด้วยระดับ 13 บวกบวกฝึกด้วยรถยนต์ ดีกว่าที่จะไปขี่จักรยานไปขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนแต่ก่อน ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในระดับสูงแล้วก็ฝึกแบบระดับสูงส่วนระดับต่ำนั้น ก็ไว้ให้กับคน ที่อยู่ในระดับนั้นๆนะเขาฝึกต่อไปแล้วสักพักหนึ่ง เขาก็จะมาฝึกเหมือนเรา ครับต่อไปนี้ ใครอยากมีคำถามอะไรก็ขอเชิญนะครับ คุณปราณีจะถามใช่ไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ
คือถามว่าการทำสมาธินี้เราต้อง รับส่งรับส่งไปตลอดการทำสมาธิเลยเหรอคะหรือว่ารับส่งแล้วก็นั่งสมาธิตามปกติคะ
และ รับส่งในช่วงเวลา5 นาทีนะครับ ค่อยๆรับค่อยๆส่งค่อยๆรับค่อยๆส่ง
ตลอดการสมาธิเลยใช่ไหมคะ
ลืมตา ถูกต้องครับ
แล้วเวลาเราส่งพลังให้คนอื่นนี่ รับสองส่งสามส่งสามสองรอบแล้วก็ ส่งไปที่จุดที่เจ็บป่วยเลยไม่เน้นจักระใช่ไหมคะอาจารย์
อันดับแรกให้เราส่งไปที่เขาเจ็บเขาป่วยก่อน อันดับที่สอง เราก็ส่งไปที่จักระของเขา ด้วยได้เหมือนกัน นะครับไม่ส่งก็ได้แต่ถ้าส่งได้ก็จะยิ่งดีเพราะว่ามันจะทำให้ทั้งร่างกายของเขานั้น
อ๋อ ค่ะ
บางครั้งเขาบอกว่าเขาป่วยตรงนี้ป่วยตรงนี้แต่ที่แท้จริงเนี่ยเขาอาจจะป่วยมากกว่านั้นแต่เขาไม่รู้เพราะว่า เขาไม่ได้ไปหาหมอแล้วหมอก็จะตรวจเฉพาะโรคหนักไอ้โรคเบาๆหมอไม่บอกหรอก
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณชุติการครับมีคำถามไหมครับ
อ๋อค่ะอาจารย์งั้นคำถามต่อจากพี่ปาเนียค่ะ คือนั่งสมาธิครั้งเดียวส่งให้กับผู้ป่วยทั้งวันได้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
พอได้ใช่ไหมแล้วในกรณีที่เรายังไม่ได้นั่งสมาธิเลยอะค่ะ
ก็อยาก
แล้วเราไปส่งให้เขาก่อนได้ไหมคะ
ไม่ควร
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ควรคือส่งเนี่ย มันก็ได้แต่ว่าไม่ควรเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมพร้อม ซึ่งการนั่งสมาธิเนี่ยมันก็เพียง5
ค่ะ
นาทีเท่านั้น นะครับเราไม่ต้องนั่งเยอะ
อ๋อก็ควรจะนั่งตอนเช้าสุดเพราะว่าทั้งวันเราจะได้ส่งได้เนาะเพราะปกติหนูชอบมานั่งกลางคืนแล้วก็มาส่งกลางคืนนะคะ
ใช่ครับ ก็แล้วแต่เราสะดวก นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว สะดวกตอนไหนก็ทำตอนนั้นแต่ว่าการส่งพลังให้กับคนอื่นได้เราต้องส่งพลังให้กับตัวเราเองให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะเข้าใจค่ะ
ถ้าเราไม่
ขอบพระคุณ
สมาธิไม่ส่งพลังให้ตัวเองเราไปช่วยคนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่อยู่บนเครื่องบินอ่ะ ตัวเองยังไม่รอดแล้วจะไปส่งคนอื่นได้ยังไง นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ แต่หนูว่าสังเกตว่าเวลาส่งให้กับวิญญาณนะคะอาจารย์มันจะรู้สึกว่าเพลีย อันนี้ มันพลังเราน้อยเกินไปหรือเปล่าคะ กลับมาจะไม่ค่อยสบายค่ะ ส่งให้พลังให้กับวิญญาณ
หนึ่ง ถ้าเราจะส่งพลังให้กับวิญญาณเนี่ยเราต้อง อธิษฐาน ขอโทษเขาก่อน
ขอโทษเขาก่อน
ขอโทษวิญญาณเหล่านั้นเพราะบางทีเขาเป็นวิญญาณสูง เข้าใจไหมครับ ถ้า
อธิษฐานขอโทษแบบนี้นะ
ลูกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ค่ะค่ะ
จิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ ลูกขอสื่อถึงวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของคนนั้นๆถ้าเป็นวิญญาณสูง นะวิญญาณที่มีบุญสัมพันธ์วิญญาณที่ มีอะไรบางอย่าง ที่กำลังติดพันกับคนนั้นๆ ก็ขอโทษ ในการส่งพลัง ในการที่จะให้เขาได้ไปสู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเกิดใหม่ ขอโทษไปก่อน
อืมค่ะ
เพราะว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะขับไล่ส่งพลังไปไล่วิญญาณเหล่านั้นไปได้ แต่เราส่งไปเพื่อให้ วิญญาณเหล่านั้นไปสู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กายเนื้อนั้นๆให้คนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ ถ้าวิญญาณเขาเห็นเราส่งพลังเขารับรู้กับพลังที่เราส่งเขาเห็นด้วย
ค่ะ
เขาก็จะไป แต่ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะไม่ทำอะไรเราเพราะเขามีสิทธิ์ ที่จะอยู่ในร่างนั้นในกายของคนคนนั้น เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเผื่อเป็น หมายถึงข้างนอกที่ไม่ใช่อยู่ในคนนะคะเป็นสถานที่อะค่ะ ขอโทษเหมือนกันไหมคะไม่ต้อง
ไม่สถานที่ข้างนอกนั้นอ่ะ
ไม่ต้อง
เมื่อเราไปถึงสถานที่มันก็จะมีวิญญาณเราเรียกว่าวิญญาณสูงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อธิษฐานถึงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงทั้งหลายขอให้ช่วยเราได้เรียนรู้ ทางธรรม กับพื้นที่ตรงนั้น ส่วนวิญญาณพลังแฝงต่ำ
ไม่เรียนรู้
เราก็ส่งพลังไปเพื่อให้เขาไปสู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่นั้น เราไม่ เพราะว่าเราไม่ได้ เรียกว่าจะบังคับ วิญญาณที่อยู่ตรงนั้นไปหมดได้ เราจะส่งพลังให้กับวิญญาณต่ำเท่านั้น ส่วนวิญญาณสูงท่านก็แนะนำก็สอนให้เราบอกให้เรารู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นยังไงแค่นั้น ไม่เหมือนกับในร่างในร่างมันเป็นการที่ไปครอง กายเนื้อของคนอื่นเขา โดยที่วิญญาณนั้นๆอ่ะ
อืม
เขาไม่รู้ว่าไอ้การที่เขาอยู่ในร่างนั้นอ่ะ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติในทาง วิญญาณเนี่ยที่เขาไปครองร่างร่างหนึ่งเนี่ย เขาไม่รู้ ดังนั้น เราเนี่ยต้องการให้คนคนนั้นกลับมาปกติ เราก็เชิญเข้าไป นั่นคือ วัตถุประสงค์เราส่ง ให้กับวิญญาณที่อยู่ในร่างคนเนี่ยมันจะมีสองประเภทประเภทหนึ่งเราส่งมันก็ไป ประเภทที่สองไม่ไปเพราะว่าเขาต้องการ ช่วยเหลือเธอหรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้น หรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนั้นเขาจึงอยู่ นั่นคือสิ่งที่เรา ไม่รับรู้เพราะว่าเรายังไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจตรงนั้นได้
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ โอเคมีคำถามมาครับถ้าไม่มี ก็เดี๋ยวคุณปราณีอยู่ต่อแล้วผมส่งพลังแล้วหลังจากนั้นผมก็จะ เสร็จแล้วก็ส่งภาพแล้วคุณชุติการก็เป็นคนที่สองก็จะเข้ามาต่อ โอเคนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับโอเคครับ